บ้านนะ บอนสีสวัสดีจ้าส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะ เจอกันช่วงค่ำค่ะ นี่แหละค่ะวิถีคนทำงานนะคะ สะดวกช่วงไหนเราก็อัดคลิปช่วงนั้นนะคะ ซึ่งนะคะคลิปนี้เป็น EP ที่ 191 นะคะ แอมจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีจ้า และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางมีค่าจัดส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านค่ะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเช่นกันนะจ๊ะ สั่งได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากเสียค่าจัดส่งซื้อให้ครบ 5 ต้น เพราะทางสวนเราจัดส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ จัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ บรรยากาศช่วงค่ำในสวนนะคะ เราก็นะคะจะทำไฟไบแบบนี้นะคะ สะดวกในการทำงานช่วงกลางคืนนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ ที่สวนของแอมนะ และนะคะช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อลูกค้าสามารถโทร หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะนะคะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราถ่ายทำไว้วันพุธที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ แอมขออนุญาตจะส่งในวันศุกร์นะคะพรุ่งนี้แอมขอทำงานก่อน 1 วันนะคะ งานที่สวนเยอะมากๆค่ะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนะคะขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รับชมเพลินๆก่อนนอนนะคะ ถูกใจต้นไหนนะคะ ถ้ากลัวหมดก่อนก็รีบโทรมานะคะ ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเสน่ห์บอนเก่าต้นนี้ค่ะนะคะพระโมคคัลลานะค่ะ นี่คือร่างเต็มของเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหูใต้ใบนี่ ใหญ่มากนะคะ หูหรือลำโพงเนี่ยใหญ่มากๆค่ะนะคะ กระถางนี้ค่ะแอมเลี้ยงมา 2 ปีแล้วค่ะนะคะ ไม้ถ้าเขาแบบว่าเริ่มสร้างหัวแล้วเขาซุดเขาทิ้งไปนะคะ แล้วก็ขึ้นฟอร์มมาใหม่นะคะ ลูกค้าก็จะได้ชมฟอร์มสวยแบบนี้ค่ะ แอมจะเลี้ยงแบบนอกตู้แบบนี้นะ ใต้สแลนนะคะ 70 หรือ 80% นะคะ จะไม่มีหลังคาพลาสติกคลุมเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะทนแดดทนฝนแต่เราต้องใส่ใจต้องหมั่นเขาเรียกว่านะคะพรวนดินรอบๆกระถางเนี้ยค่ะ เพื่อให้เกิดอากาศออกซิเจนนะคะในดินนะคะ ให้ลมเขาไหลผ่านได้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่หมั่นพรวนดินนะคะ หัวมันจะฝ่อแล้วเราก็จะไม่รู้นะ แอมเสียหายไปเยอะบอกเลยนะว่าแอมเสียหายไปเยอะไม่มีปิดบังเลยนะ แต่กระถางเนี้ยค่ะแอมรื้อไปแล้วรื้อเอาหัวไปผ่าแล้วนะคะ นี่เลย ชุดนี้นะคะเราผ่าไปเยอะเลยนะคะ ฝากกดติดตามทางสวนเราไว้ด้วยนะคะ อันนี้แอมก็แบบว่ารื้อผ่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ แอมชอบตรงที่ว่านะคะ เลี้ยงนอกตู้แล้วแบบว่าฝักใหญ่มากๆค่ะนะคะ เป็นฝักที่แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังเห่อผสมค่ะนะคะเอาละค่ะพูดคุยกันมาพอประมาณดีกว่าเนาะเดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญอ่ะเนาะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะ ไม้สวยๆใน EP ที่ 191 นี้กันเลยจ้า สำหรับรายการนี้นะคะเป็นบอนกาบค่ะลูกไม้กาบโทนออกโทนแดงส้มนะคะโทนแดงส้มนะคะแจ้งมาแบบนี้นะวันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆค่ะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ50 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ6กระถางนะคะอย่าลืมแจ้งให้มาแบบนี้นะลูกไม้กาบแดงส้มนะคะ50 บาทค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ5กระถางด้วยกันสำหรับพันดาวนะคะโตไปเขาจะมีเม็ดแดงกระจายเต็มใบนะคะสวยมากสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะชุดนี้ความสูงจะอยู่ประมาณ11 เซนนะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ50 บาทจ้า ชุดนี้นะคะจะเป็นเท้ารำไพฟอร์มกอนะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะวันนี้คัดได้นะคะ6ต้นค่ะนะคะ6กระถางสิไม่ใช่6ต้นนะคะเพราะว่าเป็นไม้ฟอร์มกอนะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูนะคะฟอร์มสวยมากค่ะทำเป็นไม้ฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเลยนะสำหรับนะคะเท้ารำไพแผลงแดงนะคะฟอร์มกอนะคะชุดนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคาจากกระถางละ60 บาทนะคะความสูงเขาจะอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะ ต้นแข็งแรงฟอร์มสามารถย้ายขึ้นกระถาง10 นิ้วเพื่อทำฟอร์มกอจัดตกแต่งหน้าบ้านได้เลยนะคะนี่เลยนะคะแต่ละกระถางนะคะก็จะมาประมาณนี้นะกระถางนะคะในราคาที่60 บาทเท่านั้นจ้า มากันต่อที่บอนกาบรายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะตอนเล็กๆเขาจะออกนะคะพื้นใบสีเขียวนะคะค่อยๆกัดสีชมพูนะคะโทนสีเขาจะอ่อนกว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะนี่เลยนะคะโตไปสวยเช่นกันนะจ๊ะสำหรับหลวงปู่ขาวชุดนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ70 บาทนะคะใกล้หมดแล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้สะสมนะคะรีบๆเลยจ้า บอนกาบรายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่ค่ะเป็นไม้ออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะเป็นบอนกาบสวยมากค่ะต้นนี้นะแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะกาบดีกาบสวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะแสงใกล้หมดแล้วนะคะสีอาจจะไม่ชัดเจนต้องขอโทษด้วยนะคะนี่เลยนะคะหลวงปู่ใหญ่นะคะเป็นไม้กาบที่น่าเก็บนะคะสำหรับราคานะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ90 บาทค่ะอันนี้นะคะเป็นไม้เหลืองทรงใบไทยนะคะมีชื่อว่าเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะต้นนี้นะคะ เมื่อโตไปสักพักได้รับแดดที่เพียงพอนะคะเขาจะมีเม็ดสีชมพูขึ้นมาด้วยนะคะเป็นเหลืองชมพูนะคะต้นนี้สวยค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะแอมยกตัวอย่างมาให้ดูก่อน2กระถางนะแอมแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละ80 บาทนะคะวันนี้นะคะยกตัวอย่างมาให้ดูก่อน2กระถางนะคะแล้วก็มีจำนวนสำรองอยู่ประมาณสัก3กระถางค่ะนะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะหรือลูกค้าท่านใดนะคะมีเบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ก็แอดไลน์มานะคะที่เบอร์ 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะมาที่ฉัตรธินกรชุดนี้ค่ะฉัตรธินกรชุดนี้นะคะ จะเป็นฉัตรธินกรนะคะแผงเนาะเขาจะมีติดป้ายเขียวนะคะแอมก็คัดมาประมาณนี้นะป้ายเขียวนะคะ เล็กน้อยนะคะ ต้องบอกว่าเล็กน้อยแต่เขามีเชื้อป้ายเขียวนะคะ ต้นแรกที่แอมเก็บสะสมเขาก็เริ่มป้ายเขียวเล็กๆแค่นี้แล้วค่ะแอมก็จับตั้งแม่แล้วก็ผ่ามาได้1มีดนะแล้วก็เป็นพอมีดนี้นะคะก็ได้จำนวนมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่านะคะแอมก็คัดแบบนี้มาให้นะเพื่อจะได้นะคะลูกค้าจะได้มีกำลังทรัพย์ในการสะสมนะคะ อยากจะให้ลูกค้านะคะ ได้สะสมไม้สวยๆค่ะ ข้อดีของฉัตรธินกรป้ายเขียวนะคะ ชุดนี้นะโทนสีเขาจะเข้มแล้วก็ด่างสวยกว่านะคะ ด่างกว่าสวยกว่าฉัตรธินกรหน้าปกตินะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูเนาะว่านะคะหน้าเขาด่างขึ้นมาสวยเลยนะคะ แจ้งราคาไว้เลยนะสำหรับฉัตรธินกรป้ายเขียวชุดนี้นะคะแอมแบ่งให้นะในราคากระถางละ100 บาทนะคะเขาจะมีนะคะความติดป้ายแบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะโทนสีเข้มกว่านะคะน่าเก็บนะคะ เป็นไม้ด่างเปรอะสวยมากค่ะชุดนี้นะโทนสีเข้มๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะฉัตรธินกรป้ายเขียวในราคา100 บาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ลายด่างสวยมากค่ะ วันนี้นะคะคัดสวยๆมาให้เลยนะคะ มีมาทั้งหมดนะคะ3กระถางค่ะลายสวยๆแบบนี้นะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะจ๊ะกระถางละ100 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ เพราะว่าลายใบเขาสวยเหมือนกันทุกกระถางเลยค่ะ อีกแล้วค่ะมณีล้อมเพชรชุดนี้นะคะ เป็นไม้ด่างเนาะออกด่างสีชมพูนะคะ เป็นโทนนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆเหมือนเดิมค่ะนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างแบบนี้นะเขาจะมีความด่างประมาณ2ใบ3ใบนะคะ ติดเชื้อด่างไปนะคะ สวยเลยใบนี้มาฮาร์ปเลยนะ สวยค่ะนะคะแอมแบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะ แบ่งให้ในราคาที่กระถางละ100 บาทนะคะ ชุดนี้นะมีมาแบ่งปันนะคะ3กระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ ด่างลายสวยลายปลาคาร์ฟนะคะ มีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะ เป็นไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะ ลายด่างมาสวยเลยนะคะต้นนี้นะ ลูกค้ารับไปนะคะ สามารถย้ายขึ้นกระถางนะคะ8นิ้วทำแม่พันธุ์หรือเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ แอมแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ100 บาทนะคะ เจ้าปอแก้วมีมา1กระถางค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะแอมก็มี กระถางนะคะสำรองอยู่นะคะ ประมาณ3 กระถางนะคะ แต่ความสูงเขาจะอยู่ประมาณ10 11 เซน12 เซนประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะจ๊ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะ คลิปนี้นะคะเหลือ3ต้นนะคะมาน้องเป็นไม้ป้ายไล่สีจากสะดือนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละกระถางนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะสำหรับเทเวศนฤมิตนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่ 120 บาทนะคะ คลิปนี้นะจ๊ะ EP ที่ 191 นะคะ มีมาแบ่งปันเพียงแค่ 3 กระถางนะคะ แบ่งให้ในราคาที่กระถางละ 120 ค่ะ มีมาเพียงแค่ 3 กระถางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการนี้ค่ะ เป็นไม้ป้ายนะจ๊ะ มีชื่อว่า9ทับค่ะสำหรับ9ทับนะคะ วันนี้เอ็มมีมาแบ่งปันนะคะ 2 กระถางค่ะ 9ทับนะ แอมแบ่งปันให้ในราคากระถางละ 140 บาทพอ ขอแค่ 140 บาทพอนะคะ ชุดนี้ความสูงอยู่ประมาณ 15-16 เซนนะคะ ลายใบมาป้ายเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางที่ 2 กันบ้างค่ะ กระถางที่ 2 ก็ป้ายนะคะ ป้ายสวยเหมือนกันนะ ต้องจับให้ดูแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้นน้องสูงจริงๆนะคะ ให้ดูลาย ใบนะว่าครบป้ายสวยนะคะ หลอดใหม่มานะ ด่างเขาเรียกว่าป้ายเหลืองเช่นกันค่ะ เดี๋ยวก็ได้ป้ายเหลืองมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกังวลนะ แอมมาแบ่งปันนะคะ 2 กระถางค่ะ ในราคา 140 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ มีชื่อว่าอาจารย์คงค่ะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ จัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายใบนะคะ ก่อนเนาะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะ เพราะว่าลายใบเขาสวยเหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปัน 2 กระถางค่ะ แอมแบ่งให้ในราคานะจ๊ะ กระถางละ 150 บาทนะ มีมาแบ่งปัน 2 กระถางจ้า มาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะ เป็นไม้ป้าย rare item ปี 65 ค่ะ มีชื่อว่าสีโรคงามนะคะสำหรับสีเลิกงามนะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด 2 กระถางค่ะนะคะทำจำนวนออกมาไม่พอเลยนะคะ มีเท่าไหร่พ่อค้ายกหมดเลยค่ะ มี100ต้นยกหมด100ต้น อันนี้เรื่องจริงค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปันเพียงแค่ 2 กระถางเท่านั้นนะคะ ที่เหลือในสวนพ่อค้าจองไว้หมดแล้วค่ะนะคะสำหรับสีเลือกงามนะคะสองกระถางนี้นะคะแอมแบ่งปันให้ในราคานะ กระถางละ 290 บาทนะคะ ย้ำนะสีเลือกงามนะคะ ตัวไปคือสวยมากแต่หนอแตกหน่อเร็วนะคะ ย้ำเลยนะ แตกหน่อเร็วนะคะนี่จะเป็นสีเลือกงามกระถางอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่แอมแบ่งปันให้ในวันนี้นะ ย้ำนะคะ แบ่งปันให้ในราคาที่ 290 บาทจ้า วันที่ไม้ด่างชุดนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีเรือทองค่ะ เป็นไม้ด่างออกโทนสายหวานนะคะ ด่างขาวด่างชมพูนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะคะ กระถางที่1นะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่ 200 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 2 กระถางนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีนะคะ เรือทองกระถางที่2นะคะ ก็แบ่งให้ในราคาที่ 200 บาทเช่นกันนะคะ ด่างลายสวยเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะสักพักนะคะเขาก็จะมีนะคะ ความด่างเหลืองขึ้นมาด้วยนะคะ ครบค่ะสีนี้นะ ได้ทั้งขาวได้ทั้งชมพู แล้วก็มีแดงแล้วก็มีเหลืองค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะต้นนี้นะคะ แตกหน่อเร็วมากค่ะนะคะ แนะนำเลยนะท่านใดยังไม่มีเก็บนะคะ น้องสวยแข็งแรงนะคะ เศรษฐีเรือทองในราคากระถางละ 200 บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ ปกติเศรษฐีพันล้านเขาจะเป็นไม้ด่างออกโทนสีขาวนะคะ ขาวเหลืองเนาะแต่นะคะต้นนี้ชุดนี้นะคะแอมผ่าแผลงมาได้นะคะเขาจะออกโทนหน้าแดงนะเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนั่นเองค่ะ ใช้เรียกแบบนี้นะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นต้นแจ้งเป็นแบบนี้แล้วกันนะสำหรับเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ คลิปนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะจ๊ะกระถางละนะคะให้ 300 บาท เฉพาะคลิป EP ที่ 191 นี้นะคะสำหรับ 2 กระถางนี้นะคะด่างลายสวยๆลายเทพๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละ 300 บาท มีมาแบ่งปัน 2 กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านกระถางที่ 1 นะคะ โทนนี้เขาจะออกโทนหวานๆนะคะ แดงอมชมพูนะคะ ส่วนต้นนี้จะออกโทนสีเข้มๆนะคะ จะเป็นออกแดงดำนะคะ เศรษฐีพันล้านกระถางที่ 2 นะคะ ชอบลายไหนเลือกได้เลยนะคะ แบ่งให้ในราคา 300 บาทจ้า มาต่อกันที่ไม้ด่างลายสวยต้นนี้บ้างค่ะนะคะ โทนสีหวานค่ะ เหมาะกับชื่อค่ะ มีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีโทนสีหวานๆนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะ เลือกลายด่างแบบว่าสวยๆเทพๆหวานๆแบบนี้มาเลยนะ สาวนครชัยศรีกระถางนี้นะคะ แอมขอที่นะขอที่ 250 บาทนะคะ โทนสีสวยนะคะ ด่างชัดทุกใบเลยนะ ลูกค้ารับไปสามารถย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะ ความสูงอยู่ประมาณ 15 เซนนะคะ ลายด่างสวยมาก อันนี้เป็นกระถางที่ 1 นะจ๊ะ แล้วก็สาวนครชัยศรีกระถางที่ 2 นะคะ ลายด่างสวยเช่นกันนะคะ นี่เลย กระถางนี้แอมขอที่ 200 บาทพอค่ะนะคะ กระถางที่ 2 ขอที่ 200 บาทค่ะ ส่วนกระถางที่ 1 ขอที่ 250 เพราะเขาด่างสวยมากจ้า ต่อกันที่รายการบอนกาบชุดนี้ค่ะ มีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ เดี๋ยวแอมจะเขียนลำดับไว้นะคะ จะแนะนำทีละกระถางนะคะ เริ่มกันที่กระถางที่ 1 เลยนะคะ เทพสายรุ้งต้นนี้จะเป็นต้นที่แผลงออกมานะคะ นี่เลยใครยังไม่มีหน้านี้ไว้บ้างคะหน้าเก็บนะคะสำหรับเทพสายรุ้งนะคะ ด่างขาวนะคะต้นนี้นะแอมขอที่ 140 บาทนะคะ มากันต่อที่กระถางที่ 2 เลยนะคะ เทพสายรุ้งต้นนี้ก็ด่างลายสวยเลยนะ ด่างป้ายสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะหมุนฟอร์มให้ดูจ้าเอาละค่ะ กระถางที่ 2 นะคะ เทพสายรุ้งแผงต้นนี้นะคะ แอมขอที่ 170 บาทนะคะนะเรามาต่อกันที่กระถางที่ 3 เลยนะคะ ต้นนี้ก็ลายสวยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลายชัดๆนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นกระถางที่ 3 นะคะ ออกโทนสีชมพูนะคะ ด่างป้ายสีชมพูนะคะ กาบสวยนะคะ โทนสีสวยเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์เช่นกันนะ กระถางนี้แอมก็ขอที่ 170 บาทเช่นกันนะคะ เป็นกระถางที่ 3 นะ เทพสายรุ้งต้นนี้นะ มาดูกระถางที่ 4 ค่ะ สวยสุดในชุดนี้ค่ะนะคะ กระถางที่ 4 นะคะ เทพสายรุ้งกระถางนี้นะ เป็นกระถางที่ 4 นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลขแอมมาด้วยนะ แอมขอที่ 300 บาทนะคะสำหรับเทพสายรุ้งกระถางนี้นะ จะมีมาให้อย่างละกระถางนะคะ คัดหน้าสวยๆมาให้สะสมกันเลยนะคะ ฝากเทพสายรุ้งชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ กระถางที่ 1 140 บาท กระถางที่ 2 170 กระถางที่ 3 170 และกระถางที่ 4 300 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ หลังจากนี้ไปจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะจ๊ะ1กระถางมี 2 ต้นค่ะนะคะ และกอนี้นะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าด่างนะคะ สวยมากเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ รุ่นนี้ความสูงเขาจะอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะ ลูกค้าสามารถย้ายขึ้นกระถาง 10 นิ้วทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะสำหรับศิลานักปราชญ์นะคะ ฟอร์มกอนะแอมขอที่นะคะขอที่180 บาทนะขอที่180 บาทนะคะแอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางนะคะ เดี๋ยวแอมจะปักชื่อไว้อย่างนี้นะคะฟอร์มนี้นะจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ กระถางที่1นะคะ แจ้งแอมมาด้วยนะ แล้วก็นะคะลายนี้สวยเหมือนกันค่ะ เขาจะเป็นด่างแบบว่าลายลึกๆนะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ โทนสีนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงนะคะสำหรับนะคะศิลานักปราชญ์กระถางที่2นะคะ ก็แบ่งให้ในราคาเท่ากันนะ180 บาท เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ดูใบเบี้ยเขาสิด่างแล้วก็มีต้นเล็กๆแทรกไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ กระถางที่2ลูกค้าจะได้รับไป3ต้นนะจ๊ะ อันนี้คือกระถางที่2นะคะ แล้วก็มาดูกระถางที่3กันค่ะ กระถางที่3ค่ะนะคะเขาก็จะได้หน้าปกติไปแบบนี้นะคะ มีความด่างน้อยนะคะ1ต้นต้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ได้ต้นเล็กๆไปค่ะ แต่ให้ดูลายด่างต้นเล็กนี่สิคะ คือแบบว่านะคะลายด่างเทพเลยนะ ให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์กระถางที่3นะคะ1กระถางมี2ต้นเช่นกันนะคะ กระถางนี้แอมก็แบ่งให้ในราคาที่180 บาทเท่ากันนะคะ กระถางนี้จะเป็นกระถางที่3นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าลืมแจ้งแอมมาด้วยนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์นะคะ มาต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอชุดนี้ค่ะ ป้ายสวยป้ายเจ็บๆนะจ๊ะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะ พิเศษสุดนะคะ ในชุดนี้เป็นไม้ฟอร์มกอทุกกระถางค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้เป็นรัตนสินกระถางที่1นะคะ เดี๋ยวแอมเลือกให้ค่ะ เพราะว่า ลายป้ายสวยเหมือนกันทุกกระถางค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มนะคะ เป็นการดูฟอร์มแทนเนาะสำหรับนะคะรัตนสินฟอร์มกอนะคะ แอมแบ่งปันให้ในราคานะ กระถางละ170 บาทนะคะ ขอแค่170 บาทพอ แต่จะมีนะคะจำนวนจำกัดนะคะ คลิปนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่3กระถางเท่านั้นนะจ๊ะ ลายสวยมากค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปจับ2กระถางรวมกันเลยนะ แอมปลูกให้ตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นรัตนสินฟอร์มกระถางที่1นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรัตนสินนะคะ ฟอร์มกระถางที่2เห็นไหมคะว่าเขาป้ายสวยเหมือนกันนะคะ ทุกกระถางเลยนะ เดี๋ยวแอมเลือกให้ค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลจ้า อันนี้จะเป็นกระถางที่3นะคะ ฟอร์มใหญ่หน่อยค่ะนะคะ อาจจะก็จะมีนะคะต้นนี้มาแบบว่าใบนี้อาจจะป้ายน้อยหน่อยนะคะ แต่ให้ดูใบอื่นนะ คือป้ายสวยป้ายแบบเจ็บๆเลยนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วมี2ต้นเช่นกันนะคะ ทุกกระถางนะคะ รัตนสินทุกกระถางนะ แอมแบ่งปันให้ในราคาที่170 บาทเท่ากันค่ะและไม้ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ จัดอยู่ในตับสะพานนะคะ พิเศษสุดค่ะ ชุดนี้นะคะจะมี2ต้นนะคะใน1กระถางนะ แต่จะมีเป็นต้นเล็กๆไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะอันนี้จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะมี2ต้นนะคะใน1กระถางนะแอมขอที่นะคะ120 บาทพอนะคะกระถางนี้แอมขอที่120 บาทพอนะคะส่วนกระถางนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะคะมีลายด่างมานะคะลายป้ายค่ะโทษทีค่ะนะคะเทวกรรมรังรักนะคะไปคู่กับเบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะออกใบหอกใบหอกกึ่งใบยาวนะคะต้นนี้นะที่สำคัญแตกหน่อเร็วนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้รับไป2ต้นนะคะแจ้งแอมมาด้วยนะว่าลูกค้าต้องการนะคะกระถางไหนนะอ่ะเดี๋ยวลืมค่ะเดี๋ยวคุยเยอะแล้วเดี๋ยวจะสับสนกันเนาะเทวกรรมรังรักนะคะไปคู่กับเบญจรงค์น้ำทองนะคะกระถางนี้แอมขอที่150 บาทพอค่ะนะคะแล้วก็อันนี้ย้ำอีกรอบนะอันนี้เทวกรรมรังรักนะคะได้ไป2ต้นนะคะจะออกเชิงลักษณะฟอร์มกอละค่ะแอมขอที่120 บาทนะคะได้แบบป้ายสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะมีมาแค่อย่างละ1กระถางเท่านั้นนะคะจะไม่มีจำนวนสำรองนะจ๊ะต่อกันที่รายการนี้ค่ะนะคะเป็นบอนกาบฟอร์มกอค่ะได้อะไรไปบ้างนะคะแนะนำต้นนี้ก่อนเลยไม้ป้ายสวยนะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ค่ะส่วนต้นนี้เป็นบอนกาบออกโทนสีชมพูกระดูกเข้มนะคะมีความด่างนะมีชื่อว่าเทพดารานั่นเองนะคะจะได้ทั้งเทพดาราแล้วก็หลวงปู่สิทธิ์ไปเลยนะกระถางนี้แอมขอที่นะคะ150 บาทค่ะมีมา1กระถางนะคะแล้วก็กระถางนี้นะคะเป็นหลวงปู่สิทธิ์ฟอร์มกอค่ะหลวงปู่สิทธิ์ฟอร์มกอป้ายสวยทั้ง2ต้นเลยนะอันนี้เป็นต้นเล็กๆที่แทรกขึ้นมาอยู่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นต้น ต้นที่2นะคะนี่ลายใบสวยเลยนะให้ดูลายใบใกล้ๆนะคะความป้ายของเขาสวยเทพมากค่ะนะจ๊ะสำหรับนะคะหลวงปู่สิทธิ์กระถางนี้นะคะแอมก็ขอที่150 บาทพอค่ะ150 บาทวันนี้มาเพียงแค่1กระถางจ้า ต่อที่เศรษฐีพันล้านไม้ฟอร์มกอนะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะอันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านกระถางที่1นะคะจะได้ตัวนะคะตัวหลุดด่างไปด้วยนะกระถางนี้มี3ต้นได้3ต้นนะด่าง2ต้นแล้วก็ไม่ด่างอีก1ต้นเป็นต้นลุ้นด่างนะคะเขาผ่ามาจากแม่เดียวกันนั่นเองค่ะจับปลูกรวมกันไว้แบบนี้นะคะกระถางนี้ได้3ต้นนะจ๊ะ มากันที่ราคาเลยนะคะเศรษฐีพันล้านกระถางที่1นี้นะคะแอมขอที่190 บาทนะคะ190 บาทเศรษฐีพันล้านกระถางที่1ค่ะแล้วก็กระถางนี้เป็นเศรษฐีพันล้านกระถางที่2นะคะกระถางนี้นะฟอร์มประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะลายด่างสวยทั้ง2ต้นนะคะด่างแบบว่าด่างลายฮับๆมาเลยนะคะกระถางนี้นะคะแอมก็ขอที่190 บาทเช่นกันนะคะเป็นเศรษฐีพันล้านกระถางที่2นะขอที่ 190 บาทจ้าต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอกระถางนี้บ้างนะคะใกล้มืดแล้วค่ะวันนี้ถ่ายทำค่ำนะคะแสงใกล้หมดแล้วนะคะต้นนี้นะคะลูกค้าจะได้ไม้ไปถึง2ชนิดอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะใบนี้ที่แอมถืออยู่นะคะมีชื่อว่านะคะนางมนโทค่ะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะโทนสีหวานๆสีพาสเทลนะคะน่าเก็บนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้ง2ต้นเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งต้นที่ไปคู่กันนะจ๊ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหมอชาญยุทธค่ะนะคะเขาจะมีความป้ายขาวขึ้นมานะคะโตไปสวยมากนะคะต้นนี้นะกระถางนี้นะคะแอมขอที่150 บาทนะคะขอที่150 บาทวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะกระถางไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะกระถางนี้ลูกค้ารับไปไม่มีผิดหวังค่ะนะคะแอมรับรองเลยค่ะหมอชาญยุทธนะคะเป็นไม้นะคะทรงใบกลมป้ายขาวที่สวยมากพื้นใบนะคะเดี๋ยวจะอธิบายแบบนี้ค่ะว่าพื้นใบเขาจะออกโทนสีชมพูมีความป้ายขาวนะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูตัวอย่างนะคะตอนโตของหมอชาญยุทธกันค่ะ นี่คือตัวอย่างตอนโตการกัดสีของหมอชาญยุทธนะคะเห็นไหมคะว่าเขาสวยมากนะคะโตไปเขาจะขึ้นลายแบบนี้นะเขาจะค่อยๆขึ้นลายมานะคะเห็นไหมคะตอนเล็กๆเขาจะเขียวนะคะความป้ายเขาจะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้นะนี่เลยนะคะสวยนะน่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญนะลูกค้าได้นางมนโทไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นกระถางฟอร์มกอแฟนตาซีในราคา150 บาทสวยคุ้มมากจ้า จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 191 จัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีถ้าซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางก็จะมีค่าจัดส่งแบบเหมา50 บาทนะคะทุกบ้านค่ะสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะคลิปนี้นะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนขนส่งทางไปรษณีย์ไทยส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือหลวงปู่ขาวนะคะร่างเต็มนะคะกัดสีสวยมากนะคะแอมอยากจะให้สะสมจริงๆค่ะท่านใดนะคะเป็นมือใหม่แล้วชอบแบบว่าไม้ที่แข็งแรงนะคะหลวงปู่ขาวตอบโจทย์ได้ดีมากๆหลวงปู่ใหญ่ก็โทนสีสวยนะหลวงปู่ใหญ่เขาจะออกโทนสีชมพูบานเย็นเข้มๆนะคะแต่หลวงปู่ขาวเขาจะออกแบบโทนหวานๆหน่อยนะคะนี่เลยนะคะถ้าใครยังไม่เคยเห็นร่างเต็มของหลวงปู่ขาวนะคะตอนโตนะสวยมากๆค่ะนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นหมอจินดานะคะคลิปนี้นะคะไม่ได้มีมาแบ่งปันแต่จะมีหมอชันยุทธมานะคะการกัดสีเหมือนกันแต่เขาจะมีความป้ายขาวมานะคะอุ้ยลืมนะคะลืมแจ้งนะคะย้ำกันอีกรอบดีกว่าเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะลูกค้าสามารถนะคะโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไม้ยักษ์บอนสียักษ์อะนะคะนี่เลยใหญ่มากๆค่ะนี่นะอันนี้อายุประมาณ2ปีแล้วค่ะแอมชอบแบบว่า แอมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงไม้แบบว่าหักดิบอะเลี้ยงให้ทรหดให้เขาแข็งแรงให้เขาปรับสภาพอยู่นอกตู้ได้แล้วเราก็แบบมีความสุขนะคะ เมื่อได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาหลังจากแบบว่าทรุดแล้วขึ้นมาใหม่เฮ้ยกัดสีเปลี่ยนสีอีกแล้วนะคะ ลูกค้ามีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะแอมมีความรู้สึกแบบนี้แล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีมากๆค่ะนะคะเอาละค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีเหมือนแอมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีสวยๆจากทางสวนเรานะจ๊ะบ้านนะ บอนสีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ